มาดงฟูจินะครับ ที่นี่จะเป็นฟูจิต้นเดียวเลยนะครับ หอมมากเลย
ต้นเดียวอยู่ตรงนี้
ต้นนั้นอยู่นั่น หอมอีนี่ไว้ อีคาริ โอ้สวรรค์
いいよ。うん、やだね。
ไทย แบงคอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตก น้ำที่นี่ใสสะอาด มีปลามากมาย เย็นมากเย็นมากมีผมคนเดียวนะที่ลงไม่มีใครลงคนอื่นก็เดินเล่นกันเฉยๆ เอาความสุขมาเผื่อครับขอบคุณมากครับ
อะไร
ดูบรรยากาศนะครับ สวยไหมครับทุกคนก็เดินกันอย่างมีความสุขผมลงมาแช่ในน้ำ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาที่น้ำตก น้ำตกอะไรนะ
อวมาตาโนทากิ
โอ้โหชื่อยากมากอาวะ
มาตะ
อาวามาตะ
โน
โนทากิอาวามาตะโนทากินะครับวันนี้เรามาเที่ยวชมกัน เป็นน้ำตกที่ตอน ถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำนี่จะไหลแรงกว่านี้อีก ครับ เนี่ยข้างบนก็เป็นภูเขานะครับ เนี่ยวิวรอบๆวันนี้ก็จะมีคนมาเยอะเหมือนกัน มีคนมาตกปลาที่น้ำตกด้วยนะครับมีปลาน้ำตก ครับ บรรยากาศดีครับ ในข้างบนเป็นภูเขา อยากเล่นน้ำไหม สวัสดีครับสุขสันต์โกลเด้นวีค